ขอบคุณนะคะสำหรับอาหารเช้ามื้อนี้
เหรอ <laughs> ก็ใจพูดอันเนี้ยไหนเงยหน้ามาเนี่ยเยี่ยม <laughs> จิ้มทั้ง ซอยหอมแล้วก็ มะนาวบีบน้ำปลาแค่นั้นแหละไม่ได้ใส่พริก กลัวพี่ดอกไม้จะเผ็ด ปลาทับทิมนึ่งนะคะ ปลาทับทิมมาจากชลบุรีค่ะขอบคุณพี่ปุ้มนะคะเอาปลาทับทิมมาให้หลายตัวเลย กินกันหลายวันทั้งเผาทั้งนึ่ง ทั้งต้มให้ยาย ขอบคุณนะคะพี่ปุ้มขา ปลากระชังพี่ปุ้มนี่อร่อยมาก <laughs> กินน้ำบ่อยจังนะ
อยู่น้ำ
ข้าวขำน้ำขำอ่ะ เดี๋ยวอะไร เนื้อปลาอีกนะ
แล้ว
เนี่ยจิ้มให้เนี่ยอร่อยจิ้มแล้วยาย กินเยอะๆเนื้อปลาเนี่ย ฉันก็กินข้าวพร้อมยายนะคะทุกคน จิ้ม
เอาได้เลย
สามใบเลยเจ๊ ผัดฟักทองอ่อนก็อร่อยทุกคนผัดกะปิไงเนี่ย ฉันโขกหอมก็กะปิแค่นั้นแหละเนี่ยแล้วไม่ต้องปรุงอะไรแล้วกะปิออกเค็มนิดหน่อยใช่ไหม เจียวหอมผัดหอมก็กะปิให้เหลืองให้หอมแล้วค่อยใส่ฟักทองลงไปผัดเติมน้ำหน่อย แค่นี้แล้วฉันก็ไม่ใส่อะไรเลย หอมกะปิ อร่อย ไม่เชื่อก็ลองทำดูสิ ฉันทำแบบง่ายๆไม่ต้องเติมอะไรมากมาย กะปิเขาก็เค็มอยู่แล้วอะมั้ง ปลาทับทิมค่ะ
แล้วพอ
อ้าวไม่งั้นนะ
อิ่ม
อิ่มแล้ว ไม่อิ่มไวจังอะ ไม่อร่อยเหรอยาย ฮะ
มันอิ่มแล้วอ่ะ
อิ่มแล้ว ไม่ว่ากัน ฉันกินก็ได้ ยายอิ่มฉันยังไม่อิ่มอ่ะ อิ่มได้นะ
ไม่เอาแล้วอ่ะ
<laughs>